สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Maeng ra gum chanel นะคะ วันนี้มาลางาม Channel ก็ตามคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็คือมาทำเรื่องที่ยากให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายค่ะ ตามคอนเซปต์ของนะคะมาลางาม Channel นะคะ ก็คือการให้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ วันนี้ Biology ของเรานะคะ จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Mutation นะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาลางาม Channel ไปด้วยกันเลยค่ะนะคะ Mutation นะคะที่มาลางาม Channel จะนำมานะคะให้กับทุกคนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะของการทำชีววิทยาในเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปด้วยกันกับช่วงของ Concept of Mind ค่ะนะคะ Mutation นะคะก็คือการกลายพันธุ์นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสารพันธุกรรมนะคะ แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของลักษณะที่ปรากฏออกมานะคะของสิ่งมีชีวิต และก่อให้เกิดการแปรผันทางพันธุกรรมในระดับของยีนและโครโมโซมร่วมไปด้วยนะคะ ซึ่ง mutation นะคะที่เกิดขึ้นก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็เกิดจากหลายสาเหตุเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ mutation นะคะที่เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาตินะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันสามารถเกิดได้เองนะคะ อย่างเช่นนะคะ ลักษณะของการเกิด mutation ที่เกิดได้เองตามธรรมชาตินะคะ ก็คือเกิดจากการจำลองตัวของ ดี เอ็น เอ นะคะ ที่นำนิวคลีโอไทด์นะคะที่ไม่ถูกต้องมาเข้าคู่นะคะกับสายของ ดี เอ็น เอ สายเดิมนะคะ ก็จะทำให้เกิดการจับกันของคู่เบสนะคะ ในสายนั้นเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะ ซึ่งการเกิดขึ้นในลักษณะนี้เขาเรียกว่า frame shift mutation นั่นเองนะคะค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ mutation ยังสามารถเกิดจากการชักนำนะคะ โดยเฉพาะการชักนำของรังสีเอ็กซเรย์แล้วก็รังสีอุลตราไวโอเลตนะคะ ซึ่งรังสีอุลตราไวโอเลตนั้นนะคะ จะทำให้เบสไทมีนนะคะ ไปจับกับเบสไทมีน แล้วก็อาจจะชักนำให้เบสไซโทซีนไปจับกับเบสไซโทซีนนะคะ ก็คือจับกับตัวเองนะคะ ซึ่งก็จะมีผลทำให้โครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นั้นผิดปกติไป แล้วก็จะ ดี เอ็น เอ นะคะ ก็จะหยุดยั้งการแบ่งเซลล์นะคะ หยุดยั้งการแบ่งเซลล์ เซลล์ในร่างกายก็จะหยุดการแบ่งเซลล์ แล้วเซลล์ก็อาจจะตายได้นะคะค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เหตุผลที่ทำให้เกิด mutation ได้นะคะ ก็คือเกิดจากกลุ่มของเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ เกิดจากกลุ่มของเชื้อไวรัสบางชนิด เช่นไวรัสตับอักเสบ บี นะคะ ซึ่งไวรัสตับอักเสบ บี นี้จะแทรกไปรวมตัว แทรกตัวเข้าไปรวมกับ ดี เอ็น เอ นะคะ ก็จะมีผลทำให้การสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะคะ เกิดขึ้นตลอดเวลา ก็คือ ดี เอ็น เอ จะสังเคราะห์ตัวเองตลอดเวลานะคะ ซึ่งนำไปสู่นะคะ ทำให้เซลล์นั้นขยายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อาจจะนำไปสู่การเป็นมะเร็งตับได้นะคะ ในที่สุดนั่นเองนะคะ ค่ะ เหตุสาเหตุอีกด้านหนึ่งที่ก่อให้เกิด mutation นะคะ ก็คือสารเคมีนั่นเองนะคะ สารเคมีนะคะ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ขึ้นมาได้นะคะ สารเคมีที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกิดจากสารเคมีที่มีรูปร่างคล้ายกับเบสนะคะ แล้วเข้าไปแทนที่เบสนะคะ ในปกติได้นั่นเองนะคะ ซึ่งในการที่มีสารเคมีที่มีรูปร่างเหมือนเบสแล้วเข้าไปแทนที่เบสนะคะ ก็จะทำให้รหัสพันธุกรรมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้นั่นเองนะคะ ก็ก่อให้เกิดนะคะ การกลายพันธุ์เกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็ยังจะพบว่าการกลายพันธุ์นั้นสามารถเกิดได้สองระดับใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือการกลายพันธุ์ที่เกิดจากเซลล์ร่างกายนะคะ ก็คือเกิดขึ้นที่เซลล์ร่างกายนะคะ การกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นที่เซลล์ร่างกายนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เป็นการกลายพันธุ์นะคะ ที่เกิดขึ้นโดยไม่นะคะ ไม่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ ก็คือเกิดกับคนคนนั้นนะคะ นะคะ เกิดกับคนคนนั้นเอง เช่นการเป็นมะเร็งหรือว่าเซลล์มะเร็งนะคะ เป็นต้นนะคะ นะคะ ค่ะ แล้วก็การกลายพันธุ์อีกระดับหนึ่งนะคะ ก็คือการกลายพันธุ์ที่เกิดที่เซลล์สืบพันธุ์นะคะ ในการกลายพันธุ์ที่เกิดที่เซลล์สืบพันธุ์นี้นะคะ เป็นการกลายพันธุ์ที่พบได้ทุกเซลล์นะคะ พบได้เกิดขึ้นได้ทุกเซลล์ทั่วร่างกายนะคะ และเมื่อเกิดแล้วนะคะ และเมื่อเกิดแล้วนะคะ จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสปีชีส์และวิวัฒนาการ และที่สำคัญสุดก็คือสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปได้นะคะ การกลายพันธุ์นะคะ หรือว่า mutation ที่เกิดขึ้นกับเซลล์สืบพันธุ์นะคะ จะสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปได้นะคะ นั่นคือองค์ความรู้นะคะที่นักเรียนนะคะได้จากนะคะการกลายพันธุ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นได้อย่าง ค่ะ ต่อไปเราก็มาลงลึกกันในเรื่องของ Mutation ที่เกิดขึ้นในระดับโครโมโซมกันเลยนะคะนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของ Mutation ที่เกิดขึ้นนะคะบนโครโมโซม X ก็คือยีนด้อยอยู่บนโครโมโซม X นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ โรคแรกที่เกิดขึ้นก็คือตาบอดสีค่ะนะคะ ตาบอดสีเราทราบกันแล้วว่านะคะ การมองเห็นนั้นจะต้องอาศัยนะคะ หลอดเซลล์แล้วก็โคนเซลล์นะคะ ที่อยู่ในจอตานะคะ เป็นเซลล์รูปแท่งนะคะ ก็คือหลอดเซลล์ทำหน้าที่ให้เรามองเห็นภาพในตอนกลางคืน ก็คือภาพขาวดำในตอนกลางคืน ถ้าขาดวิตามิน A นะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคตาฟางได้นะคะ แล้วก็ โคนเซลล์ก็คือเซลล์รูปกรวยนะคะ ก็คือมีเซลล์รูปกรวยสีแดง เซลล์รูปกรวยสีเขียว แล้วก็เซลล์รูปกรวยสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ซึ่งทำให้เรามองเห็นสีต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นตาบอดสีนะคะ ที่พบส่วนมากก็จะเป็นตาบอดสีเขียวกับตาบอดสีแดงนะคะ ก็จะทำให้มองเห็นสีเขียวและสีแดงผิดเพี้ยนไปจากเดิมนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือฮีโมฟิเลียนะคะ ฮีโมฟิเลียก็คือโรคเลือดหยุดไหลช้า ก็คือเลือดจะออกแล้วจะหยุดไหลช้ากว่าปกติ แล้วก็ไหลอยู่นานมากนะคะ ซึ่งความรุนแรงของโรคก็จะเกิดอยู่กับชนิดของโรคเช่นเดียวกันนะคะ ฮีโมฟิเลียก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์ก็คือฮีโมฟิเลีย A ฮีโมฟิเลีย B และก็ฮีโมฟิเลีย C นะคะ และอาจจะเกิดจากการขาดวิตามิน K ร่วมด้วยก็ได้นะคะ นะคะ บางรายอาจจะมีนะคะเลือดออกในกระเพาะอาหารและบางรายนะคะ อาจจะเกิดความรุนแรงถึงเลือดออกในสมองก็ได้นะคะ ซึ่ง เราสามารถนะคะ ดูว่า สัญญาณเตือนอาการของโรคฮีโมฟิเลียได้เบื้องต้น อย่างเช่นอาจจะมีรอยฟกช้ำนะคะ จ้ำใหญ่ๆเกิดขึ้นตามร่างกาย หรือว่ามีเลือดกำเดาไหลออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็บางทีอาจจะปวดตึงที่ข้อต่อเป็นต้นนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ ยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซม X โรคที่สามก็คือ จี ซิก พี ดี นั่นเองนะคะ จี ซิก พี ดี นะคะ เป็นโรคที่บกพร่องของเอนไซม์นะคะ ที่ อาการก็คือเอนไซม์ตัวนี้นะคะ จี ซิก พี ดี จี ซิก Glucose ซิก Phosphate Dehydrogenase นะคะ เป็นเอนไซม์ที่ช่วยป้องกันเม็ดเลือดแดงไม่ให้ถูกทำลายจากสารอนุมูลอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น จี ซิก พี ดี ก็คือเม็ดเลือดแดงจะแตกง่ายนะคะ เม็ดเลือดแดงจะแตกง่าย อาจจะเกิดอาการผื่นแพ้ขึ้นตามร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น จี ซิก พี ดี นะคะควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานถั่วปากอ้านะคะเพราะว่าถั่วปากอ้านั้นจะมีสารอนุมูลอิสระหลายชนิดนะคะที่ชักนำให้เกิดเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนั่นเองนะคะ ค่ะแล้วก็ กล้ามเนื้อแขนขาลีบค่ะ กล้ามเนื้อแขนขาลีบก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะเมื่อเกิดขึ้นแล้วชายก็จะเป็นเลยนะคะเพราะว่าเป็นยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะ ค่ะตามต่อกันเลยนะคะต่อมาเรามาดูรูปแบบของยีนนะคะบนโครโมโซม X ที่ทำให้เกิดโรคนะคะถ้าเป็นเพศชายนะคะโครโมโซม X นั้นก็จะมียีนด้อยนะคะอยู่ด้วยจึงจะเป็นโรคนะคะส่วนเพศหญิงนั้นนะคะต้องมียีนด้อยสองตัวอยู่บนโครโมโซม X เท่านั้นจึงจะเป็นโรคนี้นะคะค่ะโรคทั้งสี่โรคนี้ก็คือสีฮีจีรีบนะคะนั่นเองนะคะให้จำไว้นะคะทุกๆคนคะค่ะ mutation ในระดับโครโมโซมนะคะ เรามีความเข้าใจแล้วต่อไปจะไปเรียนรู้กันต่อในเรื่องของ mutation ในระดับยีนกันค่ะนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่ายีนคืออะไรนะคะยีนคือหน่วยพันธุกรรมนะคะอยู่ที่ไหนล่ะคะยีนยีนอยู่บนโครโมโซมค่ะและยีนก็ทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะคะ จากภาพเราจะเห็นว่าถ้าในร่างกายของคนเราจะมีเซลล์ใช่ไหมคะภายในเซลล์ก็จะมีนิวเคลียสอยู่นะคะภายในนิวเคลียสก็จะพบมีโครโมโซมอยู่ภายในนิวเคลียสนะคะ ในโครโมโซมก็จะมี ดี เอ็น เอ อยู่แล้วก็ใน ดี เอ็น เอ ก็จะมียีนค่ะตำแหน่งของยีนจะอยู่ตรงนี้นะคะยีนก็คืออยู่ใน ดี เอ็น เอ นะคะแล้วก็ความสำคัญของยีนนะคะก็คือทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะในการกำหนดลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะเมื่อเราทราบความสำคัญและตำแหน่งของยีนแล้วนะคะไปดูนะคะ สิ่งที่เมื่อยีนผิดปกติแล้วจะทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างในร่างกายนะคะ เมื่อยีนผิดปกตินะคะก็จะทำให้เกิดโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์ขึ้นได้นะคะในโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์นี้นะคะถ้าเกิดขึ้นที่โครโมโซมคู่ที่สิบเอ็ดก็จะเป็นเบต้าทาลัสซีเมียนะคะถ้าเป็นที่โครโมโซมคู่ที่สิบหกก็จะเป็นอัลฟาทาลัสซีเมียนั่นเองนะคะค่ะไปดูว่า sickle ก็คือ six แปลว่าหกนะคะเพราะฉะนั้นลำดับเบสคู่ที่หกนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าคนปกตินะคะลำดับเบสคู่ที่หกก็จะเป็นกลูตามิกนะคะก็คือ จี จี เอ ก็คือกลูตามิกนะคะส่วนคนที่เป็นโรค โลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์นะคะจะเปลี่ยนจากกลูตามิกมาเป็นวาลีนนะคะเปลี่ยนจากกลูตามิกมาเป็นวาลีนก็จะทำให้เกิดโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์ได้ซึ่งคนที่เป็นโรคนี้จะมีเม็ดเลือดแดงเป็น เรียวๆนะคะคล้ายกับเมล็ดข้าวนั่นเองนะคะค่ะ สำหรับในเรื่องของ โรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์นั้นนะคะ ถ้าเป็นแล้วนะคะบางคนก็อาจจะมีความรุนแรงนะคะหรือบางคนอาจจะ ไม่มีความรุนแรงขึ้นอยู่กับอาการของโรคที่เป็นนะคะโดยส่วนมากแล้วนะคะ ก็คือเกิดจากการสร้าง ฮีโมโกลบินนะคะในสายเม็ดเลือดแดงนั้นผิดปกตินะคะก็จะทำให้ นะคะคนคนนั้นนะคะเป็นโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์ได้นะคะทีนี้อาจจะมีคำถาม หรือข้อสงสัยนะคะที่ทุกคนอยากจะทราบนะคะว่าเมื่อไหร่ล่ะลูกสาวและลูกชายจะเป็นโรคนี้ได้บ้างนะคะนะคะเมื่อลูกสาวและลูกชายจะเป็นโรคนี้ได้ก็ต่อเมื่อพ่อและแม่เป็นพาหะ หรือพ่อและแม่เป็นโรคเท่านั้นนะคะ จึงจะ เกิดให้ลูกนั้นเป็นโรคได้นะคะซึ่งโอกาสการเกิดก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งในสี่นั่นเองนะคะนะคะทั้งพ่อและแม่ นะคะเป็นพาหะ หรือพ่อและแม่เป็นโรคนะคะ นะคะจึงจะทำให้ลูกที่เกิดขึ้นนั้นเป็นโรคได้นะคะถ้าพ่อและแม่เป็นพาหะก็คือเกิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะนอกจากนี้แล้วอาจจะมีคำถามที่อยากจะต้องการหาคำตอบอย่างเช่นถ้าพ่อและแม่มียีนแฝงอยู่นะคะถ้าพ่อและแม่มียีนแฝงอยู่นะคะ นะคะก็จะทำให้ลูกเกิดเป็น โรคทาลัสซีเมีย เป็นอย่างไรนะคะถ้ามียีนแฝงอยู่ก็เหมือนตามแผนภาพนะคะที่ยกมาก็คือ เป็นโรค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นพาหะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าพ่อหรือแม่มียีนแฝงคนเดียวถ้าพ่อและแม่มียีนแฝงคนเดียวใช่ไหมคะ ก็คือ จะ เกิด ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะเกิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นปกติ ห้าสิบ แล้วก็จะเป็นพาหะ ห้าสิบ นะคะก็คือครึ่งต่อครึ่งนั่นเองนะคะ แล้วถ้าพ่อหรือแม่เป็นโรคทาลัสซีเมียเพียงคนเดียวก็คือเป็นหนึ่งคนนะคะเป็นหนึ่งคนใช่ไหมคะก็คือ จะ เป็นคนเดียวแล้วจะ มียีนปกติ นะอย่างไรนะคะลูกจะเป็นอย่างไรก็คือลูกทุกคนจะเป็นพาหะนะคะก็คือจะเป็นปกติแต่เป็นพาหะนะคะ ถ้าพ่อหรือแม่เป็นโรคเพียงคนเดียวและอีกฝ่ายเป็นยีนแฝง ถ้าพ่อและแม่เป็นโรคเพียงคนเดียว และอีกฝ่ายเป็นยีนแฝงนะคะ ก็คือจะได้ ลูกที่เป็นโรคครึ่งหนึ่ง นะคะแล้วก็ได้ลูกที่เป็นพาหะครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะนะคะก็ค่ะ หลังจาก ที่เรามีความรู้ในเรื่องของ มิวเทชัน ในระดับโครโมโซมและก็ในระดับยีนแล้วนะคะต่อไปก็จะชวนทุกคนเข้าสู่ช่วงของ Dragonfly นะคะก็คือโบยบิน ไปฝึกประสบการณ์ในการทำแบบทดสอบนั่นเองนะคะค่ะ แบบทดสอบมีอยู่ว่า เด็กชายคนหนึ่งป่วยเป็นโรคฮีโมฟิเลีย นะคะ ซึ่งเป็นโรคพันธุกรรมที่ควบคุมด้วยยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะด้วยยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะ แล้วเขาถามว่าเด็กชายคนนี้ได้รับการถ่ายทอดยีน ด้อยบนโครโมโซม X นี้มาจากผู้ใด นะคะมาจากผู้ใด นะคะ รูปแบบของ จีโนไทป์ของเด็กชายคนนี้ก็คือ X H เล็กแล้วก็ Y ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นยีนด้อยบนโครโมโซม X เพราะว่าเด็กชายคนนี้เป็นโรคนะคะก็คือเป็นฮีโมฟิเลีย นะคะก็คือจะต้องเป็น ยีนด้อยบนโครโมโซม X นะคะ แล้ว โรคนี้ก็คือชายจะได้รับ X ยีน X มาจากแม่ นะคะชายจะได้รับยีน X มาจากแม่ส่วนลูกสาวจะได้รับยีน X มาจากพ่อตัวหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ถ้ายีน X ของแม่ นะคะเป็นด้อย นะคะยีน X ของแม่เป็นด้อยก็คือนะคะเป็นโรคหรือแม่เป็นพาหะก็ตามแต่ถ้ายีน X ของแม่นะคะเป็นด้อยนั่นก็หมายความว่าแม่ก็คือได้ยีน X มาจากตาก็คือยีนด้อย X มาจากตา ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ยีนด้อย X อีกตัวหนึ่งมาจากยายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือจากตรงนี้จะเห็นได้ว่านะคะ ยีน X ก็คือยีนด้อยบน X ตัวนี้ของโรคฮีโมฟิเลียเนี่ยถูกถ่ายทอด นะคะ มาจากตาและยายก็คือแม่ได้รับยีนด้อยมาจากตาและยายนะคะเพราะฉะนั้นเด็กชายคนนี้ก็คือจะต้องได้ยีนด้อยมาจากแม่ก็คือมาจากทางตาและยายนั่นเองนะคะคำตอบก็คือข้อสองนะคะ มาจากตาหรือยายนะคะ ต่อไปนะคะ ลองไปทดสอบกันอีก ค่ะไปต่อกันในคำถามข้อที่สองเลยค่ะนะคะคำถามข้อที่สองมีอยู่ว่าจากลำดับเบสบน ดี เอ็น เอ ต่อไปนี้นะคะเป็นลำดับเบสลักษณะ ดี เอ็น เอ ของคนปกติ แล้วก็ลำดับเบส ลักษณะ ดี เอ็น เอ ของคนที่เป็นโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์ใช่ไหมคะที่โจทย์ให้มานะคะ จากลำดับเบสจะเห็นว่าเป็นลำดับเบสที่เหมือนกันเลยนะคะต่างกันที่ชุดที่สามนะคะต่างกันที่ลำดับเบสของชุดที่สามเท่านั้นเองที่แตกต่างกันที่ นะคะถ้าของคนปกติจะเป็นไทมีนแล้วก็ของคนที่เป็นโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์นะคะนะคะจะมี ไทมีนเข้าคู่กับอะดีนีนใช่ไหมคะ นอกนั้นลำดับเบสของคนที่เป็นโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์ จะเป็นลำดับเบส เดียวกันกับลำดับเบสของคนที่เป็นปกติเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะคะมันจะเกิด mutation ขึ้นแบบใดนะคะโจทย์ถามว่าเป็นการเกิด mutation ขึ้นแบบแบบใดนะคะเราก็ไปดูก่อนว่านะคะ เบสนะคะใน ดี เอ็น เอ จะมีอยู่สองกลุ่มใช่ไหมคะก็คือเบสพิวรีนนะคะเบสพิวรีนนะคะก็คือจะมีอะดีนีนแล้วก็กวานีนนะคะเบสพิวรีนก็คืออะดีนีนแล้วก็กวานีนใช่ไหมคะส่วนเบสไพริมิดีนก็คือไทมีนและก็ไซโทซีนนะคะ จากคำถามนะคะแล้วก็ แผนภาพลักษณะของคนนะคะที่เป็นโรคโลหิตจางชนิดซิกเคิลเซลล์ จะเห็นว่า เบสไทมีน นะคะเบสไทมีน กับ เบสไซโทซีนนะคะเบสไทมีนกับเบสไซโทซีนซึ่งเป็นเบสของไพริมิดีนนั้น จะเข้ามาแทนที่ เบสของพิวรีนใช่ไหมคะจะเข้ามาแทนที่เบสของพิวรีนก็คือเข้ามาแทนที่อะดีนีนแล้วก็กวานีนนะคะการ เข้าแทนที่กันของกลุ่มเบสก็คือเบสไพริมิดีนจะเข้าแทนที่นะคะกลุ่มเบสพิวรีนลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเกิด transversion นะคะเกิด transversion นะคะก็คือเกิดการแทนที่กันของเบสพิวรีนด้วยกลุ่มเบสไพริมิดีนนะคะก็จะทำให้เกิด mutation เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เขาถามว่า mutation ที่เกิดขึ้นเป็นแบบใดก็คือเป็นการแทนที่กันของคู่เบสที่เรียกว่า transversion ค่ะนะคะในวันนี้การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ mutation นะคะก็ทำให้นะคะเรานั้นมีความกระจ่างเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะยังมีโจทย์ปัญหาอีกมากมายที่รอให้ทุกคนเข้าไปค้นหาอยู่นะคะอย่าลืมนะคะถ้าเราไม่เริ่มต้นวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ Maeng ra gum chanel นะคะก็นำความรู้มาฝากทุกๆคนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Maeng ra gum chanel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ